สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมิถุนค่ะ หรือชาวลัคนาราศีมิถุนก็สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้นั่นเองนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณนะคะ แนะนำให้แอดไลน์ ID ที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามา เพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะค่ะเราจะเริ่มจากสถานะของคนที่มีคู่ก่อนนะคะ ตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสดนั่นเองนะคะ ในเรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งจัดว่าเป็นเดือนแห่งความรักจะเป็นเช่นไรมาดูกันเลยนะคะ สถานะของคนที่มีคู่พลังงานความรักของคุณความรู้สึกของคุณเริ่มจากอะไรบ้าง The Magician นะคะ เป็นไพ่ใบแรก ตามมาด้วย Six of Swords ค่ะ และโอ้ไพ่ The Sun เลยนะ และ The World ค่ะ โอ้โห เป็นพลังงานที่ถือว่าดีเลยทีเดียว และสุดท้าย Five of Chalices นะคะ 5 ถ้วย 5 ถ้วยเกิดขึ้นนะคะ เป็นใบสุดท้าย ดูจากพลังงานหน้าไพ่ดูเหมือนว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานของคุณก็ได้นะคะ ที่เขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลใครบางคนนะคะ และส่งผลทำให้เกิดอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต หรือไม่ก็เกิดงานอะไรใหม่ๆเข้ามา ซึ่งมันเป็นงานที่ทำให้คุณเนี่ยมีชื่อเสียง มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปทำในสิ่งที่เขาเรียกว่า บางครั้งได้แสดงศักยภาพ ได้แสดงฝีไม้ลายมือให้คนอื่นเห็นอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าพลังงานเป็นเช่นไร พลังงานในด้านของชีวิตทั่วไปปกติจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ทีนี้พลังงานในด้านของความรักล่ะ ในความรักเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้ให้มากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ บางครั้งคุณก็ ให้เขาทำอะไรตามสิ่งที่คุณคิดว่ามันเหมาะสม สิ่งที่คิดว่าสมควร คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง คุณมีความเชื่อมั่นว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วสำหรับคนรักคุณและสำหรับความรักของคุณนะคะ ซึ่งบางครั้งบางทีคุณอาจจะไม่ได้ถามไถ่ค่ะความรู้สึกของเขาก็ได้นะคะ ในสิ่งที่คุณคิดหรือคุณจัดการเขาไปอ่ะด้วยความรู้สึกมั่นอกมั่นใจในตัวเองบางครั้งบางเรื่องบางราว มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่ได้แฮปปี้ไปกับคุณก็เป็นได้นะคะ ในสถานการณ์มันบ่งชี้ว่านะคะ ในช่วงประมาณปลายเดือนคุณมีเกณฑ์ที่อาจจะเขาเรียกว่าห่างไกลจากคู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางหรือจะไปไหนสักแห่งหนึ่งหรือคุณจะอยู่ติดอยู่ในสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะ กลับมานะคะ กลับมาใช้เวลาอยู่กับคนรักคู่ครองได้ มันจะเกิดขึ้นในช่วงปลายๆหรือท้ายๆของเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นและช่วงกลางถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเคลียร์กันให้ได้จบก่อนในช่วงต้นและช่วงกลางเดือนนะคะ ส่วนช่วงปลายเดือนไปแล้วถ้ามีปัญหาบางทีมันคลาคสังหรือว่ามันก็อาจจะ ถัดไปอีกเดือนหนึ่งกว่าที่มันจะแก้ปัญหาหรือเคลียร์ปัญหาตรงนั้นได้จบ อันนี้เป็นพลังงานของคุณที่โชว์มาทางหน้าไพ่ ทีนี้เรามาดูซิว่าพลังงานของคู่ของชาวราศีมิถุนเป็นเช่นไรนะคะ โอ้ไพ่2ถ้วยขึ้นมา ไพ่8ถ้วยค่ะ ไพ่ The Magician Temperance และ โอ้ Three of Wands ค่ะ มันเป็นพลังงานที่ดีนะนะคะ เป็นพลังงานที่ดี เขาก็มีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากยิ่งขึ้น ในสิ่งที่คุณทำให้หรือคุณจัดการให้ คุณอาจจะเคยมีปัญหากันในเดือนก่อนๆ มีประเด็นกันมาบ้างอะไรประมาณนี้ ส่วนในเดือนนี้มันถือว่าเป็นเดือนที่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์คุณน่ะ แน่นแฟ้นหรือกระชับมากขึ้น แต่บางคนหรือบางรายก็มีเหตุที่ทำให้ เขาเรียกว่าคนรักคู่ครองอยู่ห่างไม่ได้อยู่ใกล้ชิดนะคะ อาจจะเป็นคนไกลอยู่แล้วก็ได้นะคะ ติดต่อสื่อสารกันผ่านทาง ออนไลน์หรือผ่านการ ทางอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าถามว่าความสัมพันธ์เป็นอย่างไร มันก็แค่ห่างกันแค่ร่างกาย แต่หัวใจมันก็ยังคง connect ติดกัน มันก็ยังคงเชื่อม ยังมีการติดต่อสื่อสาร แล้วก็มีความสม่ำเสมอ และมันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเป็นคู่ที่อยู่ห่างไกล วิบากกรรมอย่างเดียวก็คือความไกลห่างเข้ามา แต่ถ้าเป็นคู่ที่อยู่ใกล้ชิดกัน มันก็มีเหตุที่จะทำให้ คู่ของคุณเนี่ยนะคะ อึดอัดจากความรู้สึกเจ้ากี้เจ้าการของคุณไปบ้างในบางเรื่อง เพราะสิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณมอบให้คุณมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดี แต่บางทีแล้วถ้าอะไรที่มันเยอะเกินไป คู่ของคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขายัง แบกรับอะไรทุกอย่างที่คุณอยากจะให้เขาเป็นเนี่ยไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นควรที่จะมีช่องว่างหรือมีระยะห่างต่อกันและกันบ้าง เพื่อให้ความคิดถึงได้เดินทาง ความคิดถึงได้ทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นบางครั้งคู่ของคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ ปล่อยเขาไปนะคะ บางทีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตามไปดูแลหรือว่าตามไปห่วงใยแทบจะทุกเรื่องนะคะ เพราะดูแล้วเขาก็สามารถที่จะดูแลและแฮนเดิลตัวเองได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ชาวราศีมิถุนหันกลับมาใส่ใจในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานของตัวเองให้เต็มกำลังค่ะ เพราะมีแนวโน้มว่าคุณจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอีกมากมายในเรื่องของหน้าที่การงาน อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ Six of Pentacles ค่ะ โอ้ Nine of Cups Six of Wands ค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ และสุดท้ายราชาถือเหรียญพลังงานที่ดีเข้ามานะ งั้นในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์มีความมั่นคงมีความแน่นแฟ้น นะคะคุณชาวราศีมิถุนอาจจะเป็นลักษณะของความเป็นผู้ให้เยอะนะคะให้ความสะดวกสบายให้สิ่งที่อำนวยความสะดวกกับคนรักคู่ครองจนทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ย แทบที่จะไม่ต้องไปค้นหาความสุขจากที่ไหนเพราะว่ามาอยู่กับคุณแล้วมันจะมีอะไรที่เหมือนกับว่ามันมีความมั่นคงมันมีความหนักแน่นมันมีความชัดเจนมันเหมือนกับว่า คุณชาวราศีมิถุนเริ่มปรับตัวด้วยตัวของตัวด้วยตัวจากประสบการณ์ของตัวคุณเองนะคะจากความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าถ้าใกล้ชิดมากเกินไปมันก็จะก่อให้เกิดความอึดอัดแต่ถ้าห่างไกลมากจนเกินไปมันก็จะเกิดให้เกิดความหลวมๆในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณปฏิบัติตัวแบบเนี้ยตอนเนี้ยณโมเมนต์เนี้ยกับคนรักคู่ครองเนี่ยถือว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างลงตัวแล้วทีเดียวในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะคุณมีความเมตตากรุณามีการให้นะคะเกื้อกูลกันนะคะในลักษณะที่พอดีพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปแต่ขอติอย่างเดียวว่าอย่าเจ้ากี้เจ้าการทุกๆเรื่องนะคะอย่าคิดว่าเอาความคิดของคุณดีหมดแล้วเอาไปใส่ในความคิดของอีกคนหนึ่งคุณต้องปล่อยให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่เติบโตด้วยตัวเขาเองคิดด้วยตัวเขาเองนะคะเพื่อที่จะทำให้ ศักยภาพของเขามันไม่หดหายถ้าคุณจัดการงานทุกเรื่องหรือจัดการเรื่องทุกอย่างให้คนรักปุ๊บเนี่ยเขาจะพึ่งพาคุณเสียส่วนใหญ่มันจะทำให้ศักยภาพในการคิดและตัดสินใจของเขาลดน้อยลงไปเพราะเขามองว่าคุณจะเป็นคนจัดการให้อยู่แล้วแทบไม่ต้องคิดอะไรเพราะนั้นก็เตือนชาวมิถุนอย่างนี้ไว้นะคะว่าควรที่จะปล่อยช่องว่างให้เขาได้มี อำนาจในการตัดสินใจชีวิตของเขาหรือทิศทางการทำงานหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยตัวของเขาเองบ้างนั่นเองนะคะ แต่ดูแล้วพลังงานที่ปรากฏในช่วงเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะก็อาจจะมีแหละที่อาจจะ คุณชาวราศีเมถุนอาจจะมีเรื่องงานที่มาเบียดเบียนทำให้คุณห่างไกลจากคู่นะคะห่างไกลการติดต่อกันนะช่วงระยะเวลาสั้นๆในช่วงปลายๆเอามาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรอีก Community นี่คือสังคม การติดต่อ การสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ Change การเปลี่ยนแปลง Courtship มีการ เกี่ยวพาราศีกัน Gift ของขวัญซึ่งกันและกันโอ้พลังงานคุณดีมากเลย Pathway เส้นทางนะคะก็เรียกได้ว่าเส้นทางความสัมพันธ์สดใส สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีมิถุนนะคะเพราะฉะนั้นให้รักษาระดับ เสน่ห์ของคุณไว้อย่างเงี้ยนะคะให้คุณรู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณทำนะขณะนี้ไม่มากเกินไม่น้อยเกินเนี่ยไม่เยอะเกินไปอ่ะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วมันทำให้คนรักคู่ครองคุณเนี่ยนะคะโฟกัสไปที่ตัวคุณนะคะโฟกัสไปที่ความมั่นคงโฟกัสไปที่ความรู้สึกดีที่คุณมอบให้เส้นทางนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ปลอดโปร่งโล่งใจนะคะอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเกี่ยวพาราศีกันถ้าอยู่ห่างกันนะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการพบปะพูดคุยกันแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะส่งข้อความข่าวสารดีๆหรือมีเกณฑ์ที่จะส่งมอบของขวัญดีๆให้แก่กันและกันเพราะฉะนั้นถือว่าพลังงานนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นพลังงานที่ดีสดใสก็ขอให้ความสุขแบบนี้อบอวลอยู่กับคุณนานเท่านานนะคะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงคนคบคนคุยกันแล้วมาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ สถานะคนคบคนคุยขึ้นมาเป็น4ดาบ <laughs> ตามมาด้วย King of Wands ไพ่1เหรียญค่ะ Four of Wands และ Two of เอ้ยไม่ใช่ค่ะ Queen of Cups นั่นเอง นะคะในสถานการณ์นี้นะในสถานะของคนคุยโทษทีลิ้นรัว <laughs> นะคุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่านิ่งเฉยกับความสัมพันธ์ มันเหมือนกับนิ่งเฉยเพื่อรอดูสถานการณ์ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะทำเช่นไร ถ้าคุณหายเงียบไปบ้างทั้งๆที่ในใจคุณก็ร้อนรุ่มในใจคุณก็แบบว่าอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนเร็วๆนะคะอยากจะมีคอมมิชเมนต์ที่ มั่นคงชัดเจนคุณพร้อมที่จะนำความรักไปมอบให้กับเขาแต่คุณเหมือนกับว่า สงวนทีท่าดูท่าทีเพราะคุณไม่อยากจะออกตัวแรงเกินไปคุณกลัวความเจ็บปวดคุณก็เลยอยู่แบบนิ่งๆเพื่อรอดูสถานการณ์ดูว่าเอ๊ะเขาจะมี take action ยังไงกับคุณทั้งๆในใจคุณก็ค่อนข้างร้อนรนแหละไม่ได้อยากจะให้มันนิ่งอยู่อย่างนี้หรอกอยากจะให้เขาเนี่ยเป็นไปอย่างใจคุณคิดแต่ดูจากสถานการณ์มันโดยรวมแล้วเนี่ยเขายังทำตัวเป็นเหมือนพระอิฐพระปูนอ่ะนะคะเหมือนทำตัวนิ่งกับคุณมากจนเกินไปจนบางทีคุณก็เดาใจเขาไม่ออกเหมือนกันเนี่ยมันเป็นพลังงานของคุณที่เจออยู่ณขณะนี้ทีนี้เรามาดูซิว่าตัวเขาล่ะเขาเป็นเช่นไร ตัวของเขานะคะ Queen of Pentacles ค่ะ นะคะ9ดาบคิดใคร่ครวญอยู่นั่นแหละ4เหรียญ King of Wands ค่ะ และ สี่ดาบ โอ้โห พอคุณนิ่งเขาก็เริ่มนิ่งเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าคุณนิ่งแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่า โอ้ยร้อนรน อยากจะแบบว่าติดต่อกลับมาไม่ใช่นะ เขาก็นิ่งเหมือนกัน ไอ้ที่เขานิ่งเนี่ยนะ เพราะอะไรเขากำลังเครียดเรื่องของเงินเงินทองทองเขาอยู่ เขากำลังเครียดในเรื่องของการบริหารการจัดการในแง่ของการเงินอยู่ แล้วก็พยายามอยากที่จะให้ทุกอย่างมันดีขึ้น แต่ดูเหมือนว่ามันยังคิดหาทางไม่ออกนะคะ ยังคิดหาทางไม่ออก ยังอยากจะทำอะไรที่มันแบบว่า ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับในเรื่องของความคิด อยากที่จะลงทุน อยากจะทำนู่นทำนี่ อยากจะเขาเรียกว่ามีความคิดมากมายอยู่ในหัว เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทอง เกี่ยวพันกับเรื่องงาน แต่ในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย เหมือนกับว่า แทบจะไม่ค่อยนึกถึงนะคะ ถึงมีความรู้สึกนิ่งเฉยต่อกัน หรือเฉยชาต่อกันไปบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าคุณนิ่งเฉยไปปุ๊บเขาจะทำยังไง เขาก็นิ่งเฉยแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเหมือนกัน เนี่ยมันเป็นพลังงานของเขาณขณะนี้อ่ะแล้วมาดูซิว่าต่างคนต่างนิ่งแล้วอะแล้วความสัมพันธ์มันจะไปในทิศทางไหน มันขึ้นเป็น Hangman อะนะคะ Wheel of Fortune Six of Pentacles ค่ะ สามดาบ ก็มีความขัดอกขัดใจต่อกัน The Lover ระวังนะคะ ถ้านิ่งเฉยมากจนเกินไป และทิ้งช่วงหรือว่าทิ้ง ระยะทางห่างกันออกไปปุ๊บ ระวังพลังงานซ้อนแทรกที่มันจะมีเข้ามานะคะ ซึ่งมันอาจจะเข้ามาทางคุณก็ได้ หรืออาจจะเข้ามาทางเขาก็ได้นะคะ แต่ถามว่าในใจหรือความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ย มันก็ยังคงผูกพันกันอยู่นะ แต่การแสดงออกของกันและกันมันดูเหินห่างกัน มันดูเหมือนมองข้ามกันไปมองข้ามกันมานะคะ นั่นเอง ทีนี้ในสถานการณ์เขาบอกว่าถ้าไม่อยากจะให้มันเงียบหายหรือนิ่งเงียบมากจนเกินไป ลองชักชวนไปสร้างบุญสร้างกุศลหรือไปทำบุญร่วมกันนะคะ เป็นการปักหมุด ความสัมพันธ์ให้มันมีความระลึกถึงกันและกันบ้างนะคะ ให้ชวนกันไปทำบุญแล้วมันจะเกิดผลดียิ่งขึ้น ในด้านของความรัก เพราะดูแนวโน้มปุ๊บ ถ้าคุณนิ่งเงียบมากจนเกินไปเนี่ย มันก็จะเป็นช่องว่างนะ ปล่อยให้มีความสัมพันธ์ใหม่ๆสอนแทรกเข้ามา ไม่ว่าจะเข้ามาทางคุณก็ได้ หรือจะเข้ามาทางคนรักและคู่ครองก็ได้ เพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารกันก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเขานิ่งเงียบ แล้วคุณมีความรู้สึกคุณอยากนิ่งมั่ง มันก็ยิ่งห่างหายกันไป ก็ต้องพยายาม ฝืนใจตัวเองในการที่จะคอนแทคเขาไปบ้าง ชวนเขาบ้าง พูดคุยกับเขาบ้างนะคะ เพื่อป้องกันพลังงานซ้อนแทรกนั่นเอง มาดูซิ เรื่องราวอื่นๆ หรืออะไรอื่นๆ ไพ่ Oracle จะตอบอะไรอีกนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ Official person Toll and label Imprisonment Coffin โอ้โห ไพ่ Oracle ไม่ค่อยอยู่ในโซนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ The Lover Lover นะคะ ไพ่ Oracle บ่งชี้ถึงในโซนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีเมถุนนะคะ ไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้เงียบหายกันไป คุณก็อาจจะต้องฝืนใจนะคะ แม้จะรู้ทั้งรู้ว่าเราเป็นฝ่ายวิ่งตามจนเหนื่อย คุณก็ต้องฝืนใจนะคะ ฝืนใจทักเข้าไป ฝืนใจควบคุมเพื่อดึงใจดึงความรู้สึกเขาให้อยู่กับคุณอยู่เรื่อยๆ เขาเป็นคนที่มีอีโก้จัดนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าอีกฝ่ายเงียบหาย เขาก็พร้อมจะเงียบหายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ต้องไม่เงียบหายต่อกัน เพราะยิ่งเงียบหายปุ๊บเขาก็จะไม่ take action เขาก็จะปล่อยให้คุณหายไป แล้วสุดท้ายแล้วก็จะมีพลังงานใหม่ๆซ้อนแทรกเข้ามา เขาก็ไปโฟกัสที่พลังงานใหม่ๆ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่าใครที่สม่ำเสมอ ใครที่ยัง keep relationship เป็นคน keep in touch สม่ำเสมอไม่หายไปจากความสัมพันธ์ มันก็ยังคงอยู่ในความสัมพันธ์ได้ เพราะตัวคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเปิดรับทุกความสัมพันธ์ แต่ก็ไม่ได้โฟกัสที่ความสัมพันธ์ในอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเข้ามาพูดคุยกับเขาและใช้กับเวลากับเขานานพอดูนะคะ จนกระทั่งมีความรู้สึกว่าคนนี้แหละสม่ำเสมอแน่นอนละ ไม่ไปไหนละ เขาก็จะโฟกัสที่คุณนะ แล้วก็พยายามตัด choice ตัวอื่นไป เพราะฉะนั้นถ้าเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ก็ต้องหมั่นขยันในการดูแลและเอาใจใส่ ทั้งความรู้สึกถึงแม้บางครั้งคุณจะเหนื่อยมากจนเกินไป ก็ต้องสลัดความเหนื่อยตรงนั้นทิ้งไป แล้วก็ฝืนใจทำเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อนั่นเองนะคะโอเคค่ะ จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดต่อนะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วนะคะ มาดูสิว่าพลังงานของคุณคนโสดเป็นเช่นไร 2 ดาบค่ะ Queen of Pentacles Ace of Wands Six of Swords และ 10 ดาบ โอ้ มันเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่ามันมีความรู้สึกลังเล มันมีความรู้สึกอึดอัด มันมีความรู้สึกสับสนกับสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นนะ ปัจจุบันนี้คุณอาจจะได้รับการกดดันนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ในการทำงานร่วมกันนะคะ ในการที่คุณจะต้องไปรับผิดชอบหรือไปควบคุมไปดูแลอะไรบางอย่างที่มันขยายตัวขึ้นนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่งานของคุณเลยก็ได้ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ถนัดหรือไม่ได้มีความเชี่ยวชาญใน สิ่งนั้นๆมาก่อนเนี่ยมันเป็นพลังงานที่คุณมีความรู้สึกสับสนแปรปรวนไปด้วยความรู้สึกที่มันอึดอัดอะไรบางอย่างนะคะเหมือนถูกควบคุมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้ทีนี้ว่าพลังงานของคุณมันโชว์มาว่าคุณโฟกัสเรื่องงานทั้งนั้นเลยนะคะเรื่องงานเรื่องความมั่นคงทางการเงินนะคุณมีเกณฑ์ที่คิดอยากจะลงทุนอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพื่อต่อยอดนะคะในการเงินของคุณให้มันมั่นคงเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานหน้าไพ่แล้วเนี่ยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณยังไม่ได้มี ความรู้สึกที่เรียกว่า fall in love อะนะคะเป็นความรู้สึกที่นิ่งสนิทเพราะว่าใจไปโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องของ ความกดดันต่างๆที่จะต้องรับหน้าที่รับผิดชอบคุณก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตคุณหรือเปล่าในช่วงนี้ ทีนี้เรามาดูว่า แล้วจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า High Priestess Three of Swords ค่ะ The Emperor King of Pentacles ค่ะ และ Ten of Wands นะคะ ในลักษณะของตัวตนคุณ การทำงานของคุณบางทีนะคะ คุณก็อาจจะเป็นที่เขาเรียกว่าน่าชื่นชมของผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่โฟกัสกับคุณณขณะนี้ก็จะเป็นคนรอบตัวคุณที่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นเจ้านายลูกค้าหรืออะไรที่อยู่ในแวดวงการทำงานของคุณ คอยช่วยเหลือหรือคอย support คุณลึกๆอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ไม่ได้โชว์มาในแง่ของความรักสักเท่าไหร่ ระวังคุณจะมีเหตุหรือปัญหาขัดอกขัดใจกับผู้ใหญ่ คนที่เข้ามาใกล้ชิดคุณมากคือโฟกัสกับคุณมาก เพราะว่าดูแล้วผู้ใหญ่ก็น่าจะพยายามที่จะแบ่งงานมาให้คุณทำค่อนข้างมากหน่อยนะคะ คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจกับเขามากหน่อยก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องราวความรักของชาวราศีมิถุนยังไม่สดใสสักเท่าไหร่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนโสดนะ นะคะ 9ถ้วยค่ะ ยังเป็นพลังงานที่ยังหาความสุขให้กับตัวเองอยู่ 2 ไม้เท้ามีเกณฑ์ติดต่อหรือเกี่ยวพันกับผู้คนนะคะ Queen of Pentacles ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับเรื่องของการงานเรื่องผลประโยชน์ทางด้านการเงิน 5 ดาบให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องศัตรูหรือคนที่เขาเรียกว่า หวังดีประสงค์ร้ายนะคะ แอบเอาคุณไปพูดไปนินทาในทางที่คุณอึดอัดหรือในทางที่คุณแบบไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าใกล้ชิดกับคนเหล่านั้นมาก แล้วก็อย่าพยายามเอาคำพูดของคนเหล่านั้นเข้ามาเป็นประเด็นทำให้คุณเขาเรียกว่าดำเนินชีวิตอย่างไม่มีความสุขนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าชาวราศีมิถุนเป็นเช่นไรสำหรับคนโสดนะอาจารย์แพทย์มองว่าความรักก็ยังไม่โดดเด่น ยังไม่มีอะไรเข้ามา มีแต่หน้าที่การงาน มีแต่เรื่องของการใช้เวลาให้กับตัวเอง หาเวลาให้กับตัวเอง มีความสุขมากยิ่งขึ้น Lover แต่คุณมีเสน่ห์นะ คุณมีเสน่ห์ต่อคนทั่วๆไปที่ได้มารู้จักคุณ contact กับคุณนะคะ ให้คงความมีเสน่ห์ของคุณไว้อย่างนี้นะคะ ก็ทำให้คนรอบๆข้าง แอบชื่นชม แอบพูดถึงในทางที่ดี ถึงแม้ว่าความรักจะยังไม่มีก็โปรยเสน่ห์ได้อยู่นะนะคะ โปรยเสน่ห์ได้อยู่ค่ะ ถือว่าเป็นของขวัญสาธารณะของใครๆที่ใครๆก็อดชื่นชมคุณไม่ได้ คุณไม่ได้เป็นของขวัญของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ นะคะ พลังงานของหน้าไพ่มันก็โชว์มาว่าไม่ได้มีเรื่องราวของความรักที่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ คนที่โฟกัสกับคุณมาบางทีแล้วก็นำเอาผลประโยชน์มาให้คุณ แต่บางทีก็มา take advantage เอาจากคุณได้ด้วยนะคะ หรือขโมยผลงานหรือขโมยไอเดียของคุณมาเป็นไอเดียของตัวเองก็ให้ระมัดระวังนะคะ ยิ่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดคุณมากหลอกใช้งานคุณ บางทีก็เอาไอเดียคุณเนี่ยนะคะ คุณเสนอแล้วมีความรู้สึกว่าไอเดียคุณใช้ไม่ได้ แต่เผลอๆแล้วแอบเอาไอเดียคุณไปทำต่อยอดทำต่อแล้วบอกเป็นไอเดียของตัวเอง ก็ให้ระมัดระวังนะคะ มันจะเกิดขึ้นเหล่านี้สำหรับคนโสด เพราะฉะนั้นความรักไม่โดดเด่น แต่ในด้านการงานก็ต้องระมัดระวัง มันอาจจะมีบางคนหวังดี แต่บางคนนี้หวังผลประโยชน์ ที่เข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนโสดค่ะนะคะ อย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงที่เป็นประจำในทุกๆวันนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้จันแพทต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย